สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดบ้านม้าอรนภาไร้โอกาสจากวิก 3ไล่กลับดอยเป็นเหตุ ช่วยแม่เล่ขายห่อหมกไร้โอกาสจากวิก 3ไล่กลับดอยเป็นเหตุ เปิดบ้านม้าอรนภาเลิกเป็นพิธีกรช่วยแม่ขายห่อหมก ต้องกลับมารับอาชีพแรกในวงการ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่อยู่ในวงการบันเทิงมายาวนาน ม้าอรนภากฤษฎี มีชื่อเดิมว่านายพรชัยกฤษฎี เป็นพิธีกรนางแบบ นักแสดง ช่างแต่งหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม เกิดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พศ 2497 ปัจจุบันอายุ 68 ปี ก่อนหน้านี้ดารารุ่นใหญ่ม้าอรนภาได้โพสต์ไอจีกลับมาทำอาชีพแรกในชีวิตแล้ว ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนคนในวงการเดียวกันไม่ทิ้งกัน โดยเป็นภาพกำลังแต่งใบหน้าให้กับนางแบบอยู่หลังเวที ซึ่งมีคนแห่มาแสดงความชื่นชม การแต่งหน้าสวยมาก เรียกได้ว่าชีวิตพลิกจากสูงสู่สามัญจริงๆ ก่อนหน้านี้เองเธอได้ผ่านมรสุมชีวิตมามากมาย โดยเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ม้าอรนภา ดารารุ่นใหญ่ แถลงข่าวเปิดใจเป็นครั้งแรก ชี้แจงกรณีตกเป็นข่าวดารารุ่นใหญ่ ตบหน้าดาราชายกลางห้างสรรพสินค้าที่เกาหลีใต้ สาเหตุเพราะไม่พอใจที่ดาราชายปฏิเสธไม่ไปกินปูด้วยม้าอรนภากล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้เยอะมาก โดยหลังจากการเกิดเหตุขึ้นตนได้เขียนข้อความเอาไว้ตั้งใจที่จะโพสต์ลงโซเชียลแต่มีคนแนะนำว่าให้เงียบไว้ก่อน ซึ่งวันนี้ตนจะพูดในสิ่งที่ตนเขียนไว้ก่อน โดยสิ่งที่ตนได้เขียนไว้นั้นคือ ตนขอโทษและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ ซึ่งยอมรับผิดทุกอย่าง และก็ได้ขอโทษพร้อมกับปรับความเข้าใจกับดาราชายไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทราบว่าหลังจากนั้นดาราชายยังมีสิ่งที่คาใจตนต้องไปปรึกษาทนายความ ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องตนพยายามที่จะติดต่อดาราชายอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ดาราชายก็ไม่กล้าที่จะเจอหน้าตน ตนจึงต้องพูดคุยผ่านทางอดีตผู้จัดการของดาราชายแทน และก่อนหน้านี้เองที่เธอหายหน้าไปจากบทพิธีกรไปเกือบ2 ปีครึ่งสำหรับตำนานพิธีกรตัวแม่ม้าอรนภาท่ามกลางประเด็นดราม่ามากมาย โดยในช่วงนั้นหันไปเป็นแม่ค้าขายห่อหมกเต็มตัวจนกลายเป็นไวรัลดังในโลกออนไลน์ เมื่อพระเอกหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะพุ่งตรงไปอุดหนุนแถมยังซื้อไปฝากแม่ตัวเองอีกด้วย โดยเธอเล่าว่าเหตุการณ์วันนั้นจริงๆไม่รู้หรอก แต่ว่าช่างทำผมเขาเดินมาซื้อห่อหมกเป็นประจำอยู่แล้ว พอซื้อเสร็จเขาก็มานั่งคุยกับดิฉัน เขาบอกว่าณเดชน์มาตัดผมเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวโทรบอกให้เขามาหาแม่ดีกว่า นางก็เลยโทรไป และเขาก็บอกว่าเขายังอยู่ เขาบอกว่าเดี๋ยวมา เราก็นั่งคุยกันอยู่สักพักณเดชน์ก็เดินมา เราก็ดีใจจังเลย คือ2 ปีครึ่งแล้วไม่ได้อยู่ในวงการเราไม่ได้เจอใครเลย นอกจากว่าจะมีใครมาหาเรา พอเราเจอเราก็ดีใจณเดชน์เขาก็ถามว่าขายอะไรครับ เขายังไม่รู้เลยว่าฉันขายห่อหมก วันนั้นน้องซื้อไปฝากแม่ด้วยทั้งหมด 9 ห่อ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ